สัธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบก็อยากจะจบเรื่องพุทธานุสติกรรมฐา,านในตอนที่สิบนี้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายจะเบื่อแต่ก่อนที่จะจบพุทธานุสติคือความจริงเรื่องไม่จบแต่ขอหยุดพุทธานุสตินี้พูดเท่าไรก็ไม่จบ แลราะความดีของพระุทธเจ้ามาหาศาลมากยากที่จะพนาให้จบได้ <c oughs> แต่ก่อนจะพูดทั้งท่องเรื่องจริงๆขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไว้ก่อนว่าจงอย่าลืมคิดว่าชีวิตนี้มันมีความตายเปน็นอที่สุดแล้วก็จงอย่าคิดว่าความตายนี้จะมีมาถึงเราในเมื่อเราแก่ แล้วแก่ม,มากโดยอย่าคิดอย่างนั้นจึงคิดว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ก็ได้ไว้เสมอจะได้ไม่ประมาทในการทำความดีและบริการที่สองจงคิดว่าก่อนจะตายขอยยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึง่งยอมรับนับถือไม่สงสัยในความดีของท่านและข้อที่สาม ใช้กำลังใจตั้งใจว่าเราจะรักษาสาสินห้าบริสุทธิ์ผดพ่องตั้งแต่บัดนี้ไปจึงกว่าจะเข้าถึงความตายมาถึงเพราะว่าสินห้าจะเป็นแดงกั้นอบายภูมิคือไม่ให้เราตกนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นไม,ไม่ไม่เป็นสถเทฉานถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีแต่รายละเอียดเรื่องนี้เอาไว้พูดกันตอนถึงสินห้า ถ้าตั้งใจกำลังใจไว้แบบนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทรายการนี้เป็นรายการหนีบาปท่านจะหนีบาปอากุศลได้แน่นอนหนีนรกได้แน่นอนท่านหนีบาปได้ก็หนีนรกได้คือคนจะตกนรกก็ต้องเป็นคนมีบาปขอโทษขอโทษไปกับคนเขาแล้วต่อน,นี้ไปก็ขอเข้าเรื่องพุทธานุสติกรรมฐาน สำหรับพุทธานุติกรมธานวิธีการปฏิบัติบรรดาแทนพุทธบริษัทก็พูดมาแล้วรู้สึกมา,มากพอสมควรถ้าอยจะพูดไปอีกญาติโยมพุทธบริษัทจะเฝือเพราะว่าการตัดสัยโย์สามรายการขั้นต้นคือสังญาตสัโตสามรายการนี้มีสามขั้นขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียด โดยการตัดจริงๆแล้วสามขั้นของสัญญาสามรายการนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่ามีสมาธิไม่มากใช้สมาธิไม่สูงแค่ปฐมฌานก็ได้แต่บอกว่าสมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยจะมีศินบริสุทธิ์ฉะนั้นกําลังใจขขงบรรดาแต็นพุทธบริษัทก็ไม่จําเป็นต้องเคร่งเครียดในสมาธิมากเกินไป ทำกำลังใจให้สบายบายนี่เป็นสุขแล้วใช้ได้แล้วตอนนี้ไปก็อยาขอคุยกับบรรดาสาวกององสมเด็จพระบาททิพแก้วเพื่อว่ามีคนมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาบอกว่ามีท่านเจ้าคุณองค์หนึ่งเขาว่าทานอนภัย อย่าอาอชื่อท่านเลยแต่ชื่อชื่อร,ร,ราชาคณะนี่ไม่แน่นะักชื่อนะ่าชื่อเดียวกันแต่การแต่งตั้งถ้าองค์นั้นได้เลื่อนไปองค์ใหม่มาก็ใช้ชื่อนั้นถ้าไปใช้ชื่อชนกันเข้าแต่คนละองค์มันจะบาปถ้าบอกว่าจะยินท่านเทศท่านจะเทศทางสถานีวิทยุหรือว่าเทศที่ตามสลาก็ไม่ทราบ แต่เขาบอกกันว่าท่านเจ้าคุณองนี้ไม่ใช่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้ไม่ได้กลบเกลื่อนท่านเจ้าคุณอง์นี้อยู่ที่จังหวัดอื่นอันนี้ไม่ได้กลบในโยมนะเป็นความจริงเขาบอกว่าท่านมาเทศที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าท่านบอกว่าการาเจริญสมาธิต้ตองระมัดระวังให้มากถ้าพลาดพลั้งไปแล้วจะกลายเป็นคนบ้า ทางที่ดีจงอย่าทำเลยหรือว่าทำก็ต้องทำใน่พื่แเข้มเพียงแค่เล,เล็กๆน้อยๆน,นี้อย่างหนึ่งนี่อย่างหนึ่งก็มีท่านครูบาอาจารย์ชั้นสูงพระมือนกันอัตนาจะมาได้รับบัตรของท,ท่านท่านส่งบัตรมาให้นำบัตรชื่อของท่านเป็นครูสอนหลายแห่งแล้วสอนในมหาวิทยาลัยสิด,ด้วย เวลานั้นหลายปีแล้วไปเทศเดวยกันในสำนักที่เขาไปเทศนั้นเป็นสำนักเจริญพระกรรมฐา,านท่านเป็นคนสรุปพระธรรมธิศนาท่านบอกว่าญาโยมพุทธบริษัทไอเรื่องกรรมฐา,านนี่อย่าไปเจริญกันเลยไม่จําเป็นเราช่วยกันสํารอกกิเลสให้หมดไปนั่นพอแล้วพอฟังเท่านี้แต่มาก็ตกใจ การเจริญกรรมฐานเป็นปัจจัยให้คนเป็นบ้านี่ก็แปลกเหมือนกันและการสำลอกกิเลสให้หมดไปแล้วจึงเจริญกรรมฐานนี่ก็แปลกมากเพราะการเจริญกรรมฐานนั่นแหละบรรดาแต่พุทธบริษัทเป็นการคลายหรือสำลอกกิเลสให้หมดไปคือค่อยค่อยเคาะกิเลสไม่ใช่น้ําในขวดและกิเลสไม่ใช่น้ําในกระบอกไปจับแล้วก็เทพูดให้หมดไปกิเลสไม่เกาะใจแลวเกาะแน่นเกาะนานเกาะลึก แค่มันยากแสนยากยิ่งค่อยๆแค่ค่อยๆทำต้องกัรนดับแรกต้องมีศีลบริสุทธิ์เรการที่สองต้องมีจิตตั้งมั่นมั่นคงแน่นอนค่อยๆทำเรการที่สามมีปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถค่อยๆตัดกิเลสให้หมดไปได้ทีละน้อยๆน้อยที่สุดมันก็จะหมดไปเองเริ่มมาการเจริญกรรมฐานทำให้เป็นคนบ้าให้การมีศีลบริสุทธิ์ การมีจิตตั้งมั่นในสมาธิสามารถระง,งับนิวรณ์ได้และการที่มีปัญญาสามารถตักกิเลสที่เป็นสมุเทเฉธปบะหารได้ถ้าสามรายการนี้เป็นปใจใัจจัยเป็นคนบ้าต้องขอว่าทานอภัยอาตมาไม่กลาวร้าวพระผู้สูงมากนั่นคือพระพุทธเจ้าแต่ก็หาว่าการทําอย่างนี้บ้าเขาก็ต้องหาว่าพระพุทธเจ้าบ้าไปด้วย อาตมานี่ขอพูดตามเขาที่เขาคิดนะอาตมาไม่คิดวระพทะเจ้าบาแน่พระอารมาอยู่ได้เพราะอาศัยพระพุทธเจ้าก็พระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมัน่นมีปัญญาเฉลิฉลาดมากสามารถแตกกิเลสให้สิ้นไปถ้าคิดว่าคนเจริญกรรมาฐานต้องบ้าทุกคนก็ต้องถือว่าว่า,บ,าบ้าตามพระพุทธเจ้า แต่ตาาไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจ้าบาท่านพูดเทศคงจะคิดว่าพระพุทธเจ้าบาก็มังหรือใครบ้ากันแน่ถ้าคำว่าคนจริญสมาธิบ้าจริงๆเวลานี้ก็ต้องบ้ากันนับทับล้านแล้วเวลานี้คนนิยมจริญสมาธิมากเขาว่าทานอภัยเถอะคนนี้่มผ้าเหมือนสากยบระเจาท,ทินรถ ไม่น่าจะคิดอย่างนั้นและก็ไม่น่าจะพูดอย่างนั้นถ้าเป็นความจริงตตาบายมเราสงสัยเหมือนกันว่าพระท่านเทศจริงและญาติโยมชายหญิงที่มาบอกฟังผิดไปก็อาจจะเป็นได้ตอนนี้ก็มาคุยกันว่าสมาธิที่เราทำถ้าพลาดเป็นบ้าไดไหมก็ต้องตอบว่าได้นี่ต้องพลาดนะไม่จะทำดี การทำสมาธิดีเนี่ยเขารักษาโรคให้หายบ้างคนที่มีสติฟั่นเฟือนบ้างพอสมควรพอทำสมาธิเข้าพักเดียวจะอารมณ์จะคลายเป็นการเยือกเยินเอาแต่คนที่มีความเล่าร้อนเขาจิตโมโหโทโสร้ายนี่แหละไม่ต้องมากนะจะเดินสมาธิจริงๆไม่ช้าประมาณเดือนเศษๆจะเห็นผลทันทีเพราะกำลังใจของเราเยือกเย็นไปมาก ความโกรธยังมีอยู่แต่มันน้อยลงไปแล้วก็ช้าลงไปถ้าจริญสมาธินานเข้านานเข้าความโกรธอาจจะไม่หมดไปแต่เหลือน้อยมีกําลังเบาอย่างนี้กําลังของเราก็มีอารมณ์เป็นสมาธิมีมีอารมณ์เป็นสุขก็กำลังสมาธิความสําคัญในการเจริญกรรมฐานมีตอนหนึ่งบรรดาเต็มพุทธบริษัทต,ต้องรับมัดระวังเหมือนกัน แต่การแบบนี้จะมีขึ้นมอกําลังใจของเราดีแล้วเมื่อความมั่นคงในศีลปรากฏชัดมั่นคงแน่แล้วก็การมั่นคงในสมาธิก็ดีการมีปัญญารู้เท่าทังกิเลก็มากขึ้นมีความยึดมั่นในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริงอย่างนี้ถือว่าคนนั้นมีรมณ์ใจดิง่ง จะเข้าเขตเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้นรอริยเจ้าเบื้องพระอริยเจ้าเบื้องต้นก็คือปะโสดาบานกับสกิทาคามีถ้ามีความมั่นคงในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความจริงใจแล้วก็สาม,มารถทรงสินบริสุทธิ์จริงมีปีติความอิ่มใจในการเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณ ใจรักผลิพาน์เป็นที่สุดอย่างนี้ถือว่าจะถึงหรืออาจจะถึงแลว้วก็ได้ซึ่งประสดาบันอาตมาไปขอ,อยืนยันเพราะว่า,าอารมณ์แน่นๆน่นนี่บางทีก็เป็นกําลังชานกําลังชานโลกีนีม่มีอารมณ์แน่นมากนีม่มีอารมณ์หนักหนักหนักแล้วก็แน่นที่เรียกว่าหนักแน่นหนักแน่นการเคลื่อนไหวจะมีได้น้อย แต่กำลังใจเพระสายกระลงชานโลกีโดยเฉพาะมีรมหนักหนกอย่างนี้มั่นใจว่าชีวิตนี้ต้องตายแน่แต่ว่าไม่ฆ่าตัวตายมีความหนักแน่นในการคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์หนักแน่ในการส่งศินมีปีติเป็นปกติความรู้สึกประเภทนี้เป็นความรู้สึกของพูดทรงชานโลกียังไวใจอะไรไม่ได้ ถ้าพลาดหน่อยเดียวสมาธิไหลจ็อกหล่นไปหมดสิงก็จะไหลไปง่ายปัญญาก็ไหลง่ายในถ้าว่าอารมณ์ที่ทรงจริงๆแต่เป็นอารมณ์เบาๆอารมณ์ใจเ,ย,เย,ยือกเย็นสบายยความหนักน้อยจะส่งตัวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบริการเชื่องช้าในด้านความชั่วเนี่ยเกิดขึ้นเป็นการช้ามาก ความรักในระหว่างเพศจะเกิดก็เกิดแบบช้าๆเบาๆไม่รุนแรงมโมโหโทโสจะเกิดขึ้นบ้างก็เกิดเบาๆไม่รุนแรงหายง่ายอารมณ์ฟุ้งซ่านมีเหมือนกันแต่ก็ซ่านไม่นานหันก็มาจับด้านของความดีการสงสัยในคุณความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สงสัยในผลของศีลสงสัยในทางบันิพันธ์ไม่มีอีกแล้ว ยางนี้ถือว่าเป็นอารมณ์ที่ข้ามจากโลกีวิสัยเข้าไปใกล้ความเป็นพระอริยเจ้าหรืออาจจะเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้นคือปโสดาบันในสีทาคามีแล้วก็ได้อาะมาย็็มีความรู้เล็กน้อยไม่กล้าพยากรณ์กำลังใจตอนนี้ดับบรนดาแทนบริษัทต,ตอนหลังนี่ไม่สำคัญสำคัญตอนต้น ตอนที่มีความหนักแน่นในความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายหนักแน่นมากมากในการคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์หนักแน่นในการส่งสินหนักแน่นในการคิดว่าเราจะปนานิพันธ์ตอนนี้เป็นฌานโลกีตอนนี้เป็นเหตุที่พระเต็มอัตาแล้วก็จะก้าวขอ้อโซโลกุตระคือจะเป็นพระอริยเจ้าตอนนี้ระหวังบรรดาในพุทธบริษัท ปีติมกีการเกิดมากความปลื้มใจเกิดมากความชุ่มชื้นเกิดมากบางคนก็จะเดินกรรมฐา,านไม่หยุดไม่หย่อนกลางคืนไม่ละกลางวันพระเรียกว่ากลางวันกลางคืนก็นไม่ละกลางวันก็ไม่เว้นทำหามลุ่งหามค่ำไม่มีการพักผ่อนแน่นอนไม่ชาประสาทโรคประสาทก็เข้ามารบกวนในที่สุด โรคประสาทก็เกิดแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลรักษาคุณบาอย่างนี้ถือว่าไม่ใช่พระสมาธทิทำให้บาทการปฏิบัติเครืร่อยเกินไปทําให้บาพระพุทธเจ้าทรงแนะนําแล้วขอทุกคนจงจำํำว่าการจะปฏิบัติให้ได้ผลในฌานโลกีก็ดีโลกกตระก็ดี ยังต้องละส่วนสดสองอย่างคือหนึ่งอัตะกินมฐานุโยกการปฏิบัติเครียดเกินไปไม่พักไม่ผ่อนไม่หลับไม่นอนตึงเกินไปอย่างนี้จะไปโรคสมรษาตไม่มีผลในการปฏิบัติไม่ได้ความดีคือจะไม่ได้เป็นพระอรียเจ้าป็นการที่สองการมาสัสนิการนโยกย่อหย่อนเกินไปได้ยากได้เกินไปอย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสได้เป็นเพราะจิตโฟสัง ต้องใช้มัชชิมาปฏิปทาคืครอรง,งกลางกลางในเมื่อเข้าถึงจุดอารมณ์เครียดตอนนี้ก็ต้องถูกพิสูจน์โดยการถูกพิสูจน์นี่มีน้อยคนไม่ใช่ทุกคนท่านที่จะถูกพิสูจน์อย่างหนักแน่นจริงๆหนักมากๆก,ก็ต้องเป็นพวกมาจากพระโพธิสัตว์หมายความว่าอาดีตเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อน อยากจะเป็นพระพุทธเจา้าการที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ถือว่าเป็นจอมทัพท่านนี้จะเป็นจอมทัพปราบข้าศึกกิเลสต้องมีความเข้มแข็งมากท่านโพนี้จะถูกพิพิูสด้วยเทวดาชั้นจาตุมหาราชเทวดาชั้นจาตุาราชนี่เป็นเทวดาผูา้ทรงฌานในสมัยที่เป็นมนุษย์ท่านได้ฌานหนึ่งสองหรือสาม ในสามชาเนี่ยชาใดชาหนึ่งก็ได้ทรงชานอย่างนี้แล้วถ้าเวลาจะตายได้เข้าชานตายการเข้าชายไม่ได้หมายที่ว่าต้องนั่งอาจจะนอนหรือนยืนหรือเดินนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาทําอะไรอยู่ก็ได้ก็ตายปุบ๊บปั๊บแต่ก่อนที่จะส่วนจะตายอันนี้จิตของเขาน้อมนึกถึงพระไตศรศนาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น มันนึกถึงกับมาถ่ายกองใดกองหนึ่งที่เขาทำอารมณ์ทรงตัวอารมณ์ทรงตัวนี่ไม่ใช่นั่งนิ่งไม่ต้องนั่งหลับตาปีไม่ใช่อย่างนั้นการทรงสมาธินี่พูดกันอย่างนี้สมาธิก็ทรงตัวได้ชาญก็ตั้งอยู่ได้ชานหนึ่งในชาญสองนี่ยังคุยกันสบายไม่จําเป็นต้องไปนั่งหลับตาปีถ้าจีเข้าถึงชาญสามตอนนี้จะพูดชาลงไปม,มาก เพาชานสามมีกำลังกดมากถ้าจิตทรงชานสี่พูดมีแต่เหตุและผลเรวายพูดไรเหตุไรผลนั่นไม่มีเพราะจิตสะอาดมากจิตที่ทรงชานอยู่เนี่ยพูดได้คุยกันก็ได้อยากจะรู้อะไรในขณะที่คุยกับเพื่อนปากก็คุยอยู่กับเพื่อนตัวใสจิตอีกส่วนหนึ่งสามารถไปรู้เรื่องต่างๆที่ต้องการได้ อย่างนั่งคุยกันอยู่สองคนเพื่อนก็คุยว่าบ้านของฉันดีงั้นเมียนั่นเมียนี่เพือประวัติความเป็นมาของฉันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถ้าเราอยากจะรู้จริงก็ตามเอาเอาใจเอาจิตตามเสียงปาก,ก็พูดกับเขาตามเกียรที่ต้องพูดใจแล้วก็อยากจะรู้ความจริงไปค้นหาควา้าหาอาดีตในความจริงที่เขาเล่ามาเราจะพบความจริงและไม่จริง จะพบได้ทันทีว่าท่านผู้นี้จริงหรือโกหกยังนี้มันหลอกก็ไม่ได้นี่สำหรับการถูกล้อถูกทดลองจากเทวดาชั้นจาตุมหาราชนี่ระหว่างที่พูดวันนี้เป็นวันที่16ธันวาคม2528เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาพระธิวัดทา่าทรงคือ เขาจะเชื่ออำนาจแต่มั้งเขาสามารถก็ถาสามารถเป็นช่างเคยทํางานกรมศิลปากรมาก่อนแล้วก็มาโบจูสละบ้านสละตะเลือนมีลูกไม่เต้าแล้วมีพัญญาพัญญารูปร่างหน้าตาก็ดีลูกทั้งสองคนทั้งสามคนก็ไม่ราบเห็นสองคนทั้งหมดทั้งบ้านทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยทรงชิดทิพยคุญญาได้ดีมาก สามารถพูดกับผีกับเทวดาคุยได้แบบสบายๆใใ้ชาญโลกีบรรดาแทพุทธบริษัทอาจจะพลาดได้นะตอนต้องรมัดระวังถ้าเกิดมีความเต็มกำลังใจว่างานเท่านี้ขอละพัญญาสามารถเลี้ยงลูกได้ก็มาบวชกำลังใจแท่งเข้มแข็งก็ถูกวิโสตลอดมา พิสูจน์ด้วยกำลังเทวด,ดาเทวด,ดาเขาจะพิสูจน์เราต่อเมื่อเราไม่กลัวเขาพูดอย่างนี้แล้วก็บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ยังมีความกลัวอยู่ถ้ายังมีความกลัวอยู่เขาไม่มาเราเสียเวลาเขาต้องคนที่มีความรู้สึกว่าไม่กลัวจริงๆและท่านพวกนี้ต้องมาจากสายพุทธภูมิสายสาวุกภูมินี่เขาไม่ลองมากแต่เค้นลองมากที่เป็นบ้าไปเลย ดีไม่ดีเยวก็เลิกเพราะมีกําลังใจอ่อนถ้าเดิมมาจากพุทธภูมิพวกนี้มีความเข้มแข็งมากเขาต้องลองหนักเมื่อลองหนักลองแล้วก็ไม่มีอะไรอาจจะมีการหวั่นไหวบ้างเล็กๆน้อยๆมีอย่างเดียวว่าใครใจะชนะใคราการทดลองของเขาไม่มีการสร้างรําแบบถ้าเราคิดว่าเขาจะมาไม้นี้เขาไม่มาหรอกเขามาท่านโนน เราคิดว่าจะมาท่านั้นเนี่ยเขาไม่มาเขาจะม,ม,ม,มาอีกท่านหนึ่งเป็นอย่างนี้ถ้าบังเอิญเรากลัวเขาก็เลิกถ้ารู้สึกกลัวมีความหวาดฝันมากขึ้นเขาก็เลิกไม่รบก,กวนต่อไปถ้าบังเอิญเราไม่รู้จักกลัวไม่กลัวสิยจริงๆเขาก็เลิกเหมือนกันทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่กล้าเล่นกับคนที่เียกว่าเลยบาดเลยเสลิง คนได้ไม่กลัวไม่ใช่ไม่เต็มบาทให้ญาโยพุทธบริษัทคนที่เต็มบาท,ทก็ยังกลัวยังหวัดวันอยู่ถ้าไม่กลัวจริงๆเนี่ยเลยบาทอาจจะถึงหกสลิงก็ได้เพราะทั้งนี้เพราะรอะไรเพราะกํากลังใจของคนทุกคนอาจจะสู้กันสู้กันไปสู้มาสู้เพื่อหนีพ้นจากความตายถ้าสู้กับข้าศึก ไม่มีใครสู้กับข้าศึกและศัตรูสู้เพื่อให้ตัวตายอย่างนี้ไม่มีมีแต่เพียงคิดว่าการสู้กันคราวนี้เราจะต้องฆ่าข้าศึกและศัตรูให้ได้ศัตรูจะต้องตายเราจะต้องไม่ตายเขาคิดกันอย่างนี้นี่เรียกว่าคนเต็มบาทถ้าคนเลยบาทคิดสู้เอาชีวิตเป็นเดิมพันว่อร่างกายนี่จะตายเขาทาากกั้งมันจะก็ช่างมันแต่ความดีส่วนนี้ต้องเอาให้ได้ ถ้าความดีส่วนนี้เอาไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ยอมเลิกเด็ดขาดไม่จะตายก็าตามยอมพรีเรื่อรักธรรมะยิ่งกว่ารักชีวิตอย่างนี้เขาเรียกคนเกินบาตแต่ความจริงจะคิดว่าสอง,อสองหกสหลเงก็ไม่ถูกอาจจะถึงแปดสลงก็สบาทเลยก็ได้เพราะอะไรเพิ่งมีกำลังใจเข้มคนมากฉะนั้นก็ขอเตือนบรรดาแทนพุทธบริษัท ว่าการพิสูจน์ของเทวดาเขาจะพิสูจน์ตอเมื่อเราไม่มีความกลัวและมีความเข้มขน้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พิสูจน์หนักจะเป็นเฉพาะพวกพุทธภูมิเท่านั้นหรือว,ว่าเวลานี้ปฏิบัติเพื่อปรารถนาสาวกภูมิแต่ว่าเดิมมาจากพุทธภูมิด้วยกำลังเข้มขน้นอย่างนี้เขาจึงจะพิสูจน์ ถ้าเราไม่กลัวก็ต้องไปสูดกันหนักจนกว่าจะรู้สึกว่ากลัวแต่ในที่สุดเราไม่กลัวจริงๆเทวดาวก็กลัวเทวดาวก็เลิกหรือว่าถ้าวิสุ์แล้วเราเกิดมีความกลัวขึ้นมีความหวาดหวั่นมากขึ้นเขาก็เลิกเหมือนกันรวมความวามรรคบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุท,ท่านทราบตามความเป็นจริงว่า,วามอบรรดาธ่รนพุริษัทชายหญิงอย่าหวาดหวั่นในการวิสน์การทดลอง เรว่าการวิสวิของเขาเพื่อสร้างกำลังใจของเราทุกอย่างในะบรรดาญาโยมพุทธบริษัทต,ต้องมีการวิสวดความจริงจริงจะรู้อย่างที่เราตัดราคะคือความรักเราไปนั่งตัดในป่านี่มันก็ได้จะเป็นอะไรไปมันไม่มีอะไรในป่าไม่มีราคะให้เราคิดไม่มีราคะให้เราเห็นสมมติว่าท่านเป็นผู้ชาย ท่านจะไปนั่งวาดภาพว่าผู้หญิงแบบนั้นผู้หญิงแบบนี้สวยแบบนั้นแบบนี้ที่เราต้องการมันก็ไม่มีอะไรเกิดประโยชน์ประโยชน์มันนั่งแต่คิดเท่านั้นได้แต่คิดแต่การสัมผสัสจริงๆไม่มีถ้าเป็นผู้หญิงนั่งอยู่คนเดียวในป่ากือค,คิดถึงผู้ชายรูปร่างแบบนั้นท่าทางแบบนี้มีความดีแบบนั้นมันก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เราจะชนะหรือเราจะแพ้มันก็ไม่แน่นัก เราคิดว่าถ้าคนแบบนั้นมาและเจะยตัดด้วยรมแบบนี้การจะตัดราคาก็ต่อสายเอสุปรรมฐานสิบอย่างกับกายกาตานุสติหนึง่งตัดโทสะได้พรมิหารสี่ืือก็สินสีมีก็สินสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีสีดแดงเพื่อตัดโมหะด้วยนาปาตัดโมหะกับวิตกัิจริตก็ได้อนาปานุสติ สนับสนุนกําลังใจในด้านศรัทธาโดยอนุสติอุปกรคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติสีลานุสติจารานุสติแล้วเทวานุสติสนับสนุนความฉลาดได้หาเลยิธิคุณสัญญาจตุท่าประธานสี่อรณานุสติก็ก็โอภาสมานุสติที่พูดมาไม่แปรเพราะอะไรเพราะเวลามันจะหมด ถ้าเราไปนั่งนึกว่าเราจะตัดแบบนั้นแบบนี้จะ็กคำฐานแบบนั้นแบบนี้โดยไม่มีการมีสวดมันก็นึกได้นึกไปนึกมาเดยวก็แพ้โคมดีไม่ดีแพ้โดยไม่รู้สึกตัวมันต้องมีสวดกันฉังนั้นถ้าจะตัดราคาจริตความรักในระหว่างเพศหน้ามันต้องชนหน้ากับเพื่อนระหว่างเพศเพศตรงกันข้ามคนที่เราเห็นว่าสวยว่าง,งามที่เราชอบมาปรากฏ ในเมื่อคุยกันไปคุยมาอารมณ์นั้นอารมณ์ราคะไม่เกิดอย่างนี้ใช้ได้เราคิดว่าเราจะตัดโทสะมันต้องไปสัมผัสกวาจาที่เขาทําเราแล้วเราเคยไม่ชอบใจเมื่อสัมผัสกับผัดอา,ารมณ์นั้นได้จริงๆและจิตใจสบายอย่างนี้ใช้ได้เราชน,นะนี่การเจริญพระกรรมฐานก็บรรดาแต่พุทธบริษัทก็เหมือนกันบางท่านก็นคิดว่าเราเป็นผู้ชนะแล้ว เราต้องการนิพพานแล้วเราเป็นผู้เลิศแล้วเวลานี้เราตายเมื่อใปณิพาน์เมือนั้นเขาก็ต้องลองก็ต้องสอบก็ต้องไปสูจน์แต่การลองและสอบหรือไิสน์จะบอกล่วงหน้ากันไม่ได้อย่างข้อสอบเจ้าให้ทักเรียนสอบและท่านผู้สอบร้่ยทันทงนเตามถ้าจยสอบก็บอกว่าข้อสอบทันจะออกแบบนั้นแบบนี้นะเยเขียนมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้จะตำราเล่มไหนบ้าง แล้วก็วิธีตอบต้องตอบแบบนั้นแบบนี้จึงจะสอบได้อย่างนี้ใครเขาสอบไม่ตกแล้วก็สอบได้หมดนี่การสอบจิตใจเขานักเจริญกรรมาฐานของเทวดาขอมเหมือนกันเทวดาจะต้องมาตามไม่ตามแนวที่เราคิดเราคิดว่าการอาจจะเกิดจะอย่างนี้เขาจะไม่มาแบบนั้นต้องหลบกันไปเพื่อเป็นการไปโสดความจริงนี่ระบรรดาแทนพุทธบิษัทชายจริง การบทไิสู์ของเทวดานี่ไม่เฉพาะพุทธานุสติอย่างเดียวจะเจริญกรรมาฐานอย่างใดอย่างหนึ่งก็เหมือนกันถ้ารมเข้าถึงขั้นใกล้จะเป็นพระเรียเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบรรดาแต่พุทธบทสร,ริษัตัทชายญงท่านนั้นเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนจึงจะมีถ้าไม่ปรารถนาพุทธภูมิมาจะไปนั่งนึกเลยรียกก็ไม่มีมาเทวดาเขาไม่ไปสด ถ้าว,ว่าเด็กเดินป้อแปะป้อแป,ะ,แปะไปชกลบลชกเข้าผิดผิดอาจจะหลบลงไปตายก็ได้ก็ต้องพิสุจนกับคนที่มีความเข้มแข็งจริงๆอริมรดาเต็มพุทธบริษทัทชายหญิงเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเป็นการตัดท้ายพุทธานุสติกรรมฐานเพื่อเป็นการป้องกันไว้วิธีป้องกันก็คือว่าเราไม่กลัวก่อนภาวนาและพิจารณาคิดว่ามันจะตายเวลานี้ก็เชิญ ถ้าตายเวลานี้อย่างเร็วเราไปสวรรค์อย่างกลางไปพรมโลกอย่างสูงสุดเราปนานิพันธ์อะไดจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามเราไม่ยอมหมั่นไหวไม่ยอม,ไม,ยอมไม่ยอมแพ้เท่านี้ก็พอแล้วเราบ,บรรดาสาวกขอองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเวลาบอกตรงเป็นเส้นดำพอดีเมื่อเวลานี้สามสิบนาทีแล้วขอหยุดก่อนขอสาวกขอองสมเด็จพระจินวรคือพระพุทธเจ้า จึงได้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจาตุรพิตรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขขปลระรปฏิภานหาทุกท่านเป็นประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรถนาทุกจงทุกประการสวัสดี